สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Grand Crown Pandora's Fate ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด อ่าสอนวิธีการรับเพชรสีสัน หนึ่งร้อย ล้านเพชรฟรีอ่าแล้วก็สุ่ม หนึ่งพัน ครั้งฟรีทำยังไงนะครับผม อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ มาที่ตั้งค่า กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ อ่าโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่ารับเพชรสีสันหรือว่าเพชรม่วง หนึ่งร้อย ล้านเพชรทำยังไงนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมอย่าพลาดนะ อ่าหรือไม่ก็สายฟรีนะครับผม อันดับแรกให้เรามาที่โบนัสครับ เลื่อนมาที่ เพชรสีสันหนึ่งร้อยล้านตรงนี้นะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม Ld player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอดี แบบผมนะครับ ทาง Ld player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม Ld player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม Ld player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
จะมีโค้ดให้เรากรอกนะครับผมทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมเห็นไหมตรงนี้นะครับ S S S V I P หนึ่งหนึ่ง S S S V P หกหก S S S V I P แปดแปด นะครับผม มันจะมีเงื่อนไขให้เรากรอกโค้ดอยู่เนาะเห็นไหมครับ อ่าโค้ดแรกกรอกได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม โค้ดที่สองต้องมีเลเวลสามสิบ โค้ดที่สามต้องมีเลเวลสามสิบห้านะครับ โค้ดที่สี่โค้ดที่ห้า อ่ามารับได้ที่คู่มือสำหรับผู้เริ่มต้นตรงนี้นะครับผมให้เราอ่านคู่มือตรงนี้เนาะแล้วมันก็จะมีให้เรา อ่ากรอกโค้ดเห็นไหมครับ S S S V P เก้าเก้า นะครับ อ่าสำหรับโค้ดที่ห้านะครับผมให้เราไปที่ Facebook เนาะมันจะมี โค้ดให้เราอยู่นะครับผม อ่าให้ทุกคนกรอกโค้ด ห้าโค้ดตรงนี้นะครับผมนะถ้าใครทำตามเงื่อนไขก็แนะนำให้กรอกให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับผม พอเรากรอกโค้ด ตรงนี้นะครับผมครบหมดแล้วเนาะให้เรามาที่ร้านเพชรสีสัน เราจะได้รับเพชรสีม่วงหรือว่าเพชรสีสันตรงนี้หนึ่งร้อยล้านเพชรนะครับผม เราสามารถซื้อของได้นะครับผม ในร้านค้าตรงนี้มันจะมีสามขั้นเนาะ อ่า ขั้นที่หนึ่ง จะปลดล็อกในช่วงต้นเกมเลยนะครับผม อ่า ขั้นที่สอง เราต้องล็อกอินเข้าเกมแปดวันถึงจะปลดล็อกนะครับ ร้านขั้นที่สามจะปลดล็อกวันที่สิบห้า ในการเข้าเล่นเกมนะครับผม อ่า ในร้านค้าเพชรสีสันนะครับ มันก็จะมีไอเทมต่างๆให้เราซื้อเนาะ ไม่ว่าจะเป็น โก นะครับ อ่า เอ็กซ์ พี อัพตัวละคร ตัวกาชา แล้วก็รูนนะครับผม อ่า แล้วก็นี่ครับผม ตัวกาชา ตู้ทั่วไปนะครับผม ถ้าเราซื้อครบทั้งหมดนะผม เราจะสุ่มได้ หนึ่งพัน ครั้งแบบฟรีๆเลยนะครับ นี่กดซื้อได้เลยครับ อ่า นะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สีส้มหนึ่งดาวเนาะ เป็นเซตเลยนะครับผม แล้วก็เศษฮีโร่ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผม แล้วก็พวกตัวกาชา แล้วก็จะเป็น อ่า แพ็คเลือกตัวละครนะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกเศษตัวละครเนาะ ถือว่าแจกเยอะนะครับผม ให้เราซื้อของที่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับผม ตรงนี้เนาะ ในร้านค้าขั้นที่หนึ่งนะครับผม อ่า แนะนำให้ซื้อพวกตั๋วกาชานะครับ นี่ ตั๋วกาชาตู้ขั้นสูงแล้วก็ตู้ทั่วไปนะครับผม กดซื้อได้เลยเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกทองพวกนี้ก็สำคัญนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ พี พวกนี้ก็สำคัญนะครับ อ่า ที่เหลือเราค่อยไปซื้อในร้านค้าขั้นที่สอง หรือว่าล็อกอินวันที่แปดนะครับผมเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมครับผม ก็จะมีพวกหินทะลุเนาะ แล้วก็จะเป็นเซต อ่า อุปกรณ์หนึ่งดาวสีส้มนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกตัวกาชา แล้วก็ตัวแบบเลือกฝ่ายเนาะ แล้วก็เศษตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับผม ในส่วนนี้ ในส่วนนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับผมนะ ที่ทางเกมแจกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูร้านค้าขั้นที่สามนะครับ นี่นะครับผม แจกพวกเศษตัวละคร เอส เอส อาร์ เนาะ ถือว่าแจกเยอะนะทุกคนนะ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นแพ็คเลือกตัวละครด้วยนะครับผม แล้วก็ตั๋วเลือกฝ่ายนะครับ ถือว่าแจกเยอะเอาเรื่องนะครับผม นะ เราต้องคำนวณดีๆนะครับผม ในหนึ่งร้อยล้านเพชรตรงนี้เนาะ อ่า มันก็ไม่หมดแล้วนะ ถ้าเราใช้ซื้อนะครับผม ของที่จำเป็นที่เราต้องใช้นะครับผมเนาะ อ่า เรามาซื้อดูนะผมในส่วนนี้เนาะ อ่า สำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีห้ามพลาดนะผมในส่วนนี้ อ่าในร้านค้าขั้นแรกผมเรา จำเป็นต้องซื้อ ตั๋วกาชาทั่วไปเนาะเราจะได้มาทั้งหมด หนึ่งพัน ตั๋วกาชานะครับผม ให้เรามาเปิดได้เลยนะผมที่ตู้กาชาปองนะครับนี่ ตู้อัญเชิญทั่วไปเนาะ ตู้นี้ หนึ่งวันเราจะ อัญเชิญหรือว่าเปิดกาชาปองได้สามร้อยยี่สิบครั้งต่อวันนะครับผม นะอันนี้ผมก็เปิดไปแล้วประมาณ สี่ร้อยกว่าใบนะครับผมนะ ในตู้นี้ครับผมมันมีโอกาสออกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมนี่พวกนี้เลยนะครับ นี่ ยู อาร์ ก็น่าจะมีโอกาสออกอยู่เนาะเพราะว่ามันขึ้นโชว์อยู่นะครับผมนะแต่ เปอร์เซ็นต์ในการออกมันจะน้อยนะครับผมนะมันมีโอกาสออกอยู่นะครับผมถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับผมเรามาสุ่มตู้นี้ดูเนาะ เราได้พวกตัวละคร ระดับ ห้าดาวขึ้นไปเนาะเราก็เอาไว้ให้ อ่าพวกตัวละครที่เราจะอัพขึ้นหกดาวขึ้นเจ็ดดาวอะไรพวกนี้ได้นะครับผมอ่าโอเคผมเดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูนะผมตู้อัญเชิญทั่วไปเนาะ ได้ตั๋วกาชาฟรีประมาณ หนึ่งพัน กว่าใบนะครับ หนึ่งวันสุ่มได้สามร้อยยี่สิบครั้งนะครับผม อ่าตู้นี้ก็ตามผมบอกเลยเนาะมันมีโอกาสออกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ อยู่นะครับผม ตามหน้าตู้เลยนะครับ อ่าสุ่มครั้งละสิบใบนะครับผม กดข้ามไปเลย ส่วนมากก็ระดับ อาร์ เอส อาร์ นะครับผมเนาะพวกนี้แหละนะครับ เอส อาร์ มานะครับ เราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมนะ จำกัดสุ่มสามร้อยยี่สิบครั้งเนาะ มันต้องมีแหละนะออก อ่าตัวห้าดาวนะครับผม ถ้าแสงสีส้มแปลว่าได้นะ อันนี้ยังไม่ออกเลยนะครับผม ไม่ออกนะ นี่ผมถ้าออกก็จะขึ้นชื่อเลยนะครับ นี่นะครับผม เอส เอส อาร์ มานะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะผมในการสุ่มเนาะอ่าอย่าลืมนะผมใครที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนาะ อย่าลืมก็เข้ามารับตรงนี้ด้วยนะครับผมเพชรสีสันหนึ่งร้อยล้านเพชรนะครับนี่ คุ้มๆเลยนะครับผมนะมีทรัพยากรที่สำคัญมากมายนะครับ อ่าแล้วก็ ใช้ในการอัพตัวละครของเราได้ดีเลยนะครับผมนะ แล้วก็พวกตัวละครห้าดาวที่เราสุ่มจากตู้อัญเชิญทั่วไปก็สามารถ เอามาให้ตัวละครที่เราอัพดาวกินก็ได้นะครับผมนะ มันต้องใช้แน่นอนนะครับผม อ่าก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ด สอนวิธีรับเพชรม่วงฟรีหนึ่งร้อยล้านเพชรเกม Grand Crown Pandora's Fate ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ